มาครับ วันนี้จะมาสอนการตั้งค่าอุปกรณ์เราเตอร์แบบ GUI นะครับ ผม นี่มาเริ่มกันเลย ไปที่ End device ก่อนนะครับ แล้วก็ไปที่ generic ปึ๊บ PCPT PC0 นะครับ เสร็จแล้วก็กดตรงนี้ printer PT นี่ก็จะขึ้นอย่างนี้ หลังนั้นก็จะไปที่ wireless device ก็เป็น link นี่ link is wireless router แล้วไปที่ custom made device ครับ แล้วก็กด generic นี่ปึ๊บ นี่เห็นไหมมันจะเชื่อมกันเป็น wireless เลย นี่ หลังจากนั้นนะครับ เราก็จะไปตั้งค่า wireless router กัน ไปที่ wireless router นะครับ ขึ้นสักทีสิพี่ ขึ้นแล้ว GUI ครับ ไปที่ GUI ก่อน หลังจากนั้นก็ไปที่ wireless ครับ ตอนนี้มันจะขึ้นเป็นอย่างนี้ก่อนนะครับ นี่เราจะมาเปลี่ยนชื่อกัน rename เปลี่ยนเป็นของผม ผมจะเปลี่ยนเป็น mce.oak เนี่ยครับ แล้วก็กด save setting สองรอบเลยปุ๊บปุ๊บหลังจากนั้นเราก็ไปที่ wireless security security mode จะขึ้นเป็น disable นะครับ คือไม่มี security เราต้องกดเป็น WEP นี่ครับ มันจะขึ้นเป็นให้ตั้งรหัสผ่าน แล้วก็กดตั้งรหัสผ่านไปที่ key 1 นะครับ ผมตั้งรหัสผ่านเป็น A 123456789 นะครับ นั้นกด save setting ครับ แล้วหลังจากนั้นเราก็ไปที่ status นะครับ นี่คือ router จะขึ้นอย่างนี้ current time ยังไม่ขึ้น local network ขึ้นแล้ว wireless network ครับ จะขึ้นเป็น network name MCEO นะครับนั้นก็ปิดเลยครับ แล้วก็ไปที่ PCPT ในวิธีการของผม ผมจะไปที่ PCPT ก่อน แล้วก็ไปที่ config ครับ ผมจะเปลี่ยนเป็น DHCP เสร็จปุ๊บ ผมก็กดปิดเลยครับ printer ผมก็เปลี่ยนเหมือนกันครับ ผมก็จะเปลี่ยนเป็น config ก็เป็น DHCP เหมือนกัน นี่ครับอันนั้นเราจะเชื่อมต่อไอ้ตัว PC กับ printer สองตัวเนี้ยเชื่อมต่อเข้ากับ wireless router นะครับ ไปที่ connection ครับ นี่ครับ copper straight through ใช้สายเนี่ยครับ เชื่อมต่อเลยครับ PC PT PC 0 กดไปเลย ขึ้นเป็น fast ethernet กดไป แล้วก็ไปที่ wireless router ปุ๊บ กด ethernet 1อ่าฮะ พอขึ้นอย่างนี้เสร็จก็ไปที่ printer ต่อ เหมือนกันนะครับ กด fast ethernet แล้วไปที่ router กด ethernet 2 นี่ครับ ดูนี่ก่อนเลย มาดู printer ซิขึ้นไหม fast ethernet อ่าฮะ ดูซิ โอเค ขึ้นเป็นอย่างนี้แล้ว โอเคครับผม แล้วไปที่นี่ครับตัว wireless ของเรา ตัวนี้ใช้สายเชื่อมไม่ได้นะ มันเป็นตัว wireless ไปที่นี่ครับ desktop PC wireless นี่ยังไม่ขึ้นว่าเชื่อมต่อสัญญาณเลยนะครับเนี่ย no association with access point เรายังไม่ได้เชื่อมต่อคอมพิวเตอร์เข้ากับเราเตอร์นะครับ นี่ครับ adapter is inactive คือยังไม่ได้ active แล้วไปที่ connect ครับ นี่เราจะขึ้น wireless network name นะครับ นี่ signal 100เลย เราไปที่ connect ครับ นี่ครับ มันจะขึ้นเป็นรหัสผ่านที่เราตั้ง มันจะขึ้นเป็นรหัสผ่าน เราต้องเข้าด้วยรหัสผ่านที่เราตั้งไว้นะครับ WEP key 1 ของผมก็จะตั้งเป็น A 12345678 9 ที่เราตั้งไว้ที่เราเตอร์นั่นแหละครับ กด connect ครับ นี่ครับ ขึ้น adapter is active แล้วนะครับ ไปดู link information กันครับ ว้าว ขึ้นสีเขียวเต็มขีดเลยนะครับทั้งสองฝั่ง นี่ครับ มันเชื่อมต่อแล้วเรียบร้อยนะครับผม ปึ๊บ แล้วก็มาดูเช็ค IP ก่อนนะครับ นี่ขึ้นอย่างนี้เลย DHCP ด้วย Printer ดูสิก็ขึ้นนะครับ ขึ้นปกติเลย ไปดู PC เหมือนกันครับ ไปที่ Desktop ไป IP config ครับ นี่ก็ขึ้นแล้วนะครับ นี่คือวิธีการตั้งค่าเราเตอร์แบบ GUI นะครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมรับฟังกันครับ ขอบคุณมากครับ